เขากล้องที่เขาเปิดในบ้านนะ
ไปกินข้าวด้วยกันนะครับทุกคน
จริงนะสีเหมือนจริง
เออ
เหมือนอะไรนะ
ๆเหมือนข้าวกล่องเมื่อวานเนี้ย
อืม
มันเป็นอย่างเขาบอก
ที่มันเหลืองๆอะ
เออ
งาน
ที่มันขึ้นลา
เหรออ่ะ
ก่อนจะเริ่มมามั่นใจกับสีกับจี้เจ้าละ
อ่ะอ่ะลองลอง
เอาลองลอง
บอ
มันร้อนนะป้อนอร่อยเดียว
บอ เอาจะป้อนเจ้าของกันเอา
เออเอาแม่
เอา
เอา
ลอง
ป้อนมันเอาป้อนมันอ่ะ
ป้อนเอา
อ่า
เอา
อืม
เออ
โอ้
เออเลย
อร่อย
เออ
โอ้ย
ไหลบัว
เอฟซีเลยอันนี้นี่ผัดไหลบัว
อืมลงไปเนี่ย
เอาไปไป
เออ
มันยังไม่สุกนะพี่ดูแล้ว
นี่เอา
ผัดไหลบัว
พี่
ผัด
พี่หนูนามาแล้ว
ปลาส้ม
เพราะว่ามันต้องมันต้อง
ปลาทู
มันต้องอุ่น
เจียวขม
ผมโดนๆนะเพราะมันเข้าแจนเนาะ
มามากินข้าวเช้ากันเด้อ
กินแล้วค่ะ
ฮะกินอะไรนะ
โอ้
โอ้ย ไอคนนู้นก็ไม่กินข้าวคนนี้ก็ไม่กินข้าว
อืม
ไอ้ร้องอู้เนี่ยมีอีกไหม
โอ้เนี่ยเอาอีกแล้วน่ะ
มีอีกบ้า เอาเอาไว้ข้างล่าง
แล้วไปกินเมื่อกี้เขาเที่ยงมือแล้ว
อืม เดี๋ยวเราครัวเราเสร็จแล้วตั้งโต๊ะกินข้าวแถวเนี้ยเนาะ
ยินเจ้า
อืม
แต่ไม่ต้องโยกไกลเนาะ มันก็ไม่ได้อีก
นี่อันนี้อันนี้ผัดอ่า
ผัดไข่เค็ม
ไข่เค็ม
อร่อย
อืม
อืม
อันนี้ไข่เค็มเหรอพี่นึกว่ามะเขือเทศ
ใช่ มาพี่ฮะ
ไอ้พี่นึกว่าแครอทพูดผิด
พี่หนูไข่เค็ม
คร
ผัดไข่เค็ม
ับอ้าย
อืม
เป็นไง
เม็ดดอกไม้ก็สิเป็นอาหารของสิงหาไก่พบมันเนาะ
บ่เดี๋ยวมีปอเทืองอยู่หอใหญ่อยู่ไปบ้านอยู่บ้าน
บ่ มาสั่นกะให้เพิ่นกินซะ
อ่ะพี่นกมาแล้ว
เอาพี่นุ๊กมาแล้ว
อยู่บุญไหมพี่หนูนะ
ฮะ
เอาปอเทืองไปบ้านปุ่นน้ำ
อ๋อ
เออบ้านเจ้านะ
มีเนี่ย
อ่า
นกกินข้าว
ไปบ้านหม่องไหน
บ้านฐานะบ้านเนี่ยมันคือเอง
อ้ายเห็นสมบ่
มาซ่อมนี่อ่ะเอาได้แล้วเนี่ยเอา
ฮะ
เอาโหลด
คุณนั้นไม่ใช่หรอ
น้ำมันเยอะ
อืม
เขาเลยพาเขาเขา ที่กินเยอะ
ว่ามันกินได้
อืม
เปล่าหนูจะแกะปลาทู
อ๋อ ไอ้นกมาเร็วไอ้นก
พี่นกมาแล้ว
คิดว่าหาไปไหนเพราะเขามีแล้วเนาะ ฉันบอก
ทานข้าวนะคะ เอฟ ซี
อ่ะยังไม่ลงไลฟ์เหรอเนี่ย
อ่า
ชม
เอฟ ซี
ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ
มาพี่นกมามาข้างข้างพี่นี่มา
ผมมา
กินข้าวป่ะ
อืม
มามา
อืม
มามามากินมานั่งนี่มา
นกมาทางนี้เร็ว
เอาไปโลดค่าน้ำมัน
มาเร็วเร็ว
เราจะเรียบร้อย เราถึงห้า
เออตอนไปเขาต้องไปหาร้านแบะร้านเอ็มร้อยเมื่อเช้านึกว่าจะร้านน้องมาต่อยเป็นบอกว่าเพิ่นจะเยอะ
มาเอามาเลย
มาพี่นกเข้ามา
มามาลงมา เขาเออก็จะเต็มจอแล้วนะบ้านนะ คนแรก
เราค่อยถ่ายคลิปมา
ไอ้ลูกเอียงมาทางนี้จักหน่อยเนี่ย
อืม อืม
เอียงมาทางนี้เออ
เออเออยัง
เห็นหน้าพระเอกน้ำเนี่ย
อืมกุญแจลูกเบลเลยเลย
โอ้พระเอก พี่นกบอกว่าแม่แม่แม่ดูแล้วนะ
ช่างเดียวเพิ่นแซว ช่างเดียวเพิ่นเพิ่นแซวอันนกพระเอกเอฟเอ็มอย่างก็พระเอกเอวี
ค่อยเอ็มวีอย่ามายุ่งกับค่อย
แม่นบ่นก นกเล่นเก่งเก่ง ปานมืออาชีพ
มีแต่คน มีแต่คนว่า
กับพี่เพชรก็คือคือตอนที่แล่นน้ำกันนะเนาะ
ไม่
อืม
ยานเก็ตหลอกบ่เครื่องเลยล่ะ
เออเออเออ
แดนจนเหนื่อยใช่ไหม
เออ
ทุกคนมันมืออาชีพ
ยอดมากเลย
ก็แลนไปเพี้ยนจะได้ก็ติดอยู่ตัวเบียด
อืม
เบียนขวางงางอยู่
อืมไอ้มาตัก
เค็ม
ก็แลนไม่อีกอัน
เอาพี่น้องเอาไหม
นกเพื่อนนะใครเค็มด้วยคำหนึ่ง
เออ
มาตักเลย
เออ
ตักเอง เอา
อืม
อืมตักเอง
โอ้เผ็ดนะเนี่ย
แซ่บแซ่บ
เผ็ดถึงแซ่บ
มันนี่ต้องมาบวชมาบวชให้ที่บวชว่าอันเพิ่นมักจากได้ที่สุดเนาะ
อืม
จากได้ในอันมีเอ็มวีข้างเอ็มวีเบียร์
แล้วเมื่อคืนเจ้าเจ้าทำอะไรกับค่อยสองคนเนี่ยนารู้ไหมมันสองคนทำอะไรกับค่อย
เห็นแล้ว
ไม่ไม่น่าก็เห็นเหรอ
ฮะ
เห็นแล้วตอนแรกคิดว่า เออ
ทำอะไร
สงสัยเราต้องเรียก ambulance อะไรประมาณนี้
ทำไม
หืมมันท่าแบบ
มันไม่เหนื่อยเด้นางเมื่อวานสาม
สามตะลึง
อืม
ตะลึง
แค่สามตะลึงขึ้น
นอนกลมตื้นสามตะลึง
นอน นอนแบบหมดสภาพ ถ่ายค่อยอ่ะคิดถึงใจค่อยมั้งบอ ระวังเด้อคืนเนี้ยอย่าหลับเดี๋ยวค่อยเอาคืน
รับเพิ่นก็ปิดประตูไว้จะเปิดประตูเพิ่นก็เตือนแล้วเนาะ
นั่น
ตูดังเครื่องข้างเครื่องข้างแล้ว
เนี่ยวันน้าเบียร์ก็เอาเนี่ยติ้งนอง
อืม
ตรงหน้าประตูอะ
ใครเป็นคนทำประตูไม้เนี่ย
อืม
เนาะ
ค่ะ
มา แล้วเรามามองหน้า แป้งคนนี่ก็คืองานของเจ้าใช่ไหม
ใช่
อืม พี่นกอร่อยปะ มายิ้ม
อร่อยครับ
ใช่อยู่
ได้อยู่ ของน้อง
แซ่บอยู่ เดี๋ยวน้องตักให้
พอไป
บทเรานะมันคืนประมาณ
อืม
หกเจ็ดฉากนะ
อืม
หกเจ็ดฉาก
ตาให้เบียร์ด้วย มันมีใย
อ๋อบัว
ใยใย ลองกินดูเบียร์ กินแล้วเจ้าจะติดใจ
บัวปลาทู
ใส่ปลาทู
อืมขอบคุณครับ
ปกติมันต้องใส่ปลาโอ
มึงนะ
อืมอืมอืม
เนาะใส่ปลาโอ
เนี่ย
อืม
ปลาโอทอด
ไอ้ไอ้เอ็นอันอินน้ำ
มันก็ใส่ อืม
ตายรอบอ่ะ
อ๋อกินน้ำหลายรอบอืม
อิ่มน้ำหลายรอบอืม
อ๋ออิ่มน้ำหลายรอบ
เรื่องสิบมันขึ้นหนึ่ง เราจะทำเรื่องผีเลยเด้พี่
อืมแม่น
อืม
หมดหมดหายความไหม
คืออะ
เอ็มเอ็มวีสามตอนนะ
อืม
เอ็มวีสามตอนต้อยกันมันก็จีบก่อนไม่ได้เป็นเรื่องผีอะไร
สุดท้ายแล้วหาใครมาตายพอได้เป็นผีอยู่แล้ว
บอต้องหันมาทางค่อย ค่อยรู้เจ้าคิดอะไรอยู่
เอามาเป็นผีดี
เออ
อืม
แบบ
เฮ้ย
ไม่พี่เคซี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เลย
เป็นผีเอาเอามาไอ้โลกมาโอเค
โอเคป่ะ
เออ
อ๋อนกจะเป็นสีอืม
อืม คล้ายๆแบบแบบฉาก
เราตีบดแตกทุกบด
ผีนอนผีนอนไม่ได้
อืม
ผีผีนอนแบบนี้เห็นไหม
อืม
ปุ๊บนี่เนี่ย
ผู้หนึ่งไปกดหัวลง
มาที่นี่เอาเอาเอาไปว่าผีปัดนั่งขึ้นมาที่นี่เขาหัวยากนะมันนี่พากันยากนะ
เออ
อืมอืม
เนี่ยเนี่ยฉีดนะอีเดนฉีด
อืม ที่ย่าน แมน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แมน
เออ โอ้
เออเออ
คือเว้ย
ไอ้กันนะปุ๊บอันนี้ที่นี่เขาเขาเขาพักหัวลงอะนะ
ดูเบอร์ทั้งด้วย อืม
พักหัวศพนอนลงปุ๊บขาขาเด้งขึ้นนะมาที่นี่เข้าใจไหม
เออ เออ เออ
อืม
ทีนี้ก็ก็กดขาลงหัวก็ขึ้น
อืม
อืม
ทีก็ก็กดหัวลงขาก็ขึ้น
อืม
อืม
มาที่นี่ก็เลยให้เอ้เคซี่มานะเนี่ย
อืม
มานั่งครอบแล้วก็ซุกขาไปนะ
อืม
ปื๊ด
อืม
ซอกกับมาซุกเขาดักเคซี่นะ
เอาปะ
เอาแบบนี้
ไปข้าวกินข้าว
นี่เขาไอ้มานี่ครับนี่ครับ
เอาปะ
มาเด้อมาเด้อ
มามามา
มากินข้าว
กินข้าวก่อนเด้อ
มาผมจะไปเอากระบะ
เอาอย่าง
กระบะ
อืม
ป้าป้า
นี่เขาเด้อสวัสดีครับเพื่อนมา
กระบะทรายบอก มากินข้าวมากินข้าว
มามากินข้าว
ครับผมกินแล้วพี่
มา ลูกสาวได้จ้ะ
มาเบียร์มา
เอาไปโรงเรียนแล้วบ่มากินข้าวแล้ว
โอ้ยข้าโล่งใจแล้วเกินลูกเต้าไปโรงเรียนอ่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ลงกัน
บอกไปตอนที่สุด
เอาอนุบาลเหรอ
ไปโรงเรียนแบบบ่
อนุบาลอนุบาลไปโรงเรียนแล้ว
โรงเรียนวัด โอ้
โรงเรียนไม่แตกหรอบอกอันเนี้ย
ทานเลยค่ะทานเลยพูดงานข้าวกินแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
อืม
กินข้าวพ่อลูกแล้ว
เนี่ย
เอาไปมาปลุกร่มนะ
อืมเราปอง
ก็ประมาณนี้ อืม
อืม ที่ไหนกุ้งมังกรมาขึ้นนี่ด้วยเนาะ
ไอไอไอมัด
อย่าสวถึง
เรื่องเรื่องกุ้งมังกร
ไปสั่งกุ้งมังกรมาสิบโล
อืม เขาจะสั่งกุ้งมังกรมาให้พวกเรากินสำหรับบ้านใหม่แต่
เพื่อที่จะมาทำ อืม
อืม
สุดท้าย
เขาไม่มาส่งเขาให้พี่ไปรับ
เขาไม่มาส่งให้
ไม่ใช่เขามาแต่เขาให้พี่ไปรับอยู่ปตทดงหลวงมันอยู่ตรงไหนตรงที่
โอ้ดงหลวงอยู่แล้ว
เขียว
บักไก่เลยเหรอ
อืมขอโทษ
วันนี้พอเราเพิ่นวิ่งแต่เส้นอันอันนครพนมก็เลยให้เพิ่นไปส่งอยู่บ้านซะเพิ่นบอกมาส่งอยู่นี่
อืม อืม
อดไป
จ่ายตังค์ให้ด้วยนะ
เออ
อืม
อืม
แล้วทำไง
แล้วคนที่บ้านกินเนี่ย
ก็ก็ก็เลยส่งไปที่บ้านเมื่อคืนขึ้นไปถึง
อืม
อ๋อมา อดไป
อด
อดไป
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งใหม่
โอ้ยบ่มี บ่มีบุญปากเลย
<laughs> ไม่มี
เราต้องกินกุ้งฝอย
ไม่มีบุญปาก
อืม
อืม
เราเราก็เลยต้องกินกุ้งฝอยแทน
ใช่ไหม อืมเรากินกุ้งฝอย
อ๋อเบียร์เดี๋ยวเดี๋ยวเบียร์อย่าลืมเตรียมไอ้นี่เด้อ
เจ็บยัง
ไอพี่เขาจะเออจ้าข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ทำอย่าง
ช่างเดี่ยวจะจะไอทำกุ้งให้กิน
โอเค
วันไหน
คืนนี้นะคะสวัสดีครับ
วันนี้ไง
ที่นู่นเหรอ
จ้าจะซื้อซื้อกุ้งมา
อืมอืมอืมลูกของชอบพี่ กุ้งเต้น
ก็หัวของน้า
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะทำให้กิน
อืม ลองพิมพ์น้ำนะ
พี่เดือน หนู
น้ำตำหงนะ
หนูขอมันหนูขอมันตายแล้วได้ไหม
เอาเครื่องตำหูไว้นำ
อืม
เอาที่มันสุกได้ไหม
มันตายแล้วเราเปิดจังหวัดเนาะ
อืม
อืม ว่าเอาที่มันสุกอ่ะ
อืม
ค่อยเห็นมันก็
ถ้ามันสุกแล้วมันก็เป็นอีกรสหนึ่งนะ
อืม
ระเบียบเนาะ
อืม
แม่หนูเห็นมันกระโดดออกมาจากนั่นอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณดีด็อกพี่วร
อืม
หนูก็หนูสงสาร
นันท์ทานข้าวนะคะ
อันนั้นเอาน้ำนะครับ
อืม
คุณได้เอาขวดนั่นนะ
มาแล้วทานข้าวด้วยกันค่ะ
ขอบคุณครับ
เห็นไหมเอาเลย
เอา ไม่มีใครกินปลาต้มค่อยเลย
นี่เป็น
กิน
เอาตักให้น้ำมัน
พอพอแล้วพี่เดือน
ปลาสิโต
ใส่ถุงแล้ว
ไปฝึก
อืม
ที่บังเขานะ
ยกข้าวหมดแล้วบอก
ยังเหลือเต็มอ่ะ
เดี๋ยวแช่หม้อหุงใหม่ ข้าวเหนียวเราจะรอดไหมพี่เดือน
หนูชอบอันเนี้ยอร่อย
อืม
เนาะ
แปลกๆดีเบลไม่เคยกินแบบใส่ปลาทูนะ
แต่อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อืมเดี๋ยวบวก
อันเดิมก็เอาดินถมใช่ไหม
ปลูกต้นไม้ลงไปเลย
แล้วเอาเอาลงหมดแล้วนะ
เอาเอาดินทับมันไปเลย
เอาดินทับถมหน้ามันใช่ไหม
ให้มันให้มันมีดินเยอะสักหน่อยอ่ะ ต้นไม้ได้โต อืม เอาถุงดำออกด้วยเด้อ
ดินดำออกไปด้วยมันอันนี้อยู่ในกระถางเหรอเอาออกจากกระถางใช่ไหม
ต้นไหนวะ
เอาออกเลยออกเลย
เอาออกเลย
เอาออกเลยใช่ไหม
เอาออกเลย ทำงานให้ดีๆทำ
ติ้ง ติ้งตาประตู
อืม
ติ้งสมัยเด็กน้อยสุดจองเลยเนาะ
<laughs> ซองตาปลาทู
ติ้ง ติ้งแล้ว
มารู้ไหมถ้า
อืม
ถ้าไอเนี่ย
หืม อะไร
ถ้าใส่ปลาโอจะอร่อยมาก
ปลาโอ
มาพี่นกนี่นะตักให้มา
เอาเองไง
ลองดู
อืมอืม
อ่า เฮ้ยมันตักนิดเดียวลองกินดู อร่อย
ก็เองได้
กินได้
ไม่เพราะอะไรวะไม่ตักตัวเองกินแล้วก็ไปตักให้คนนู้นคนนี้ไง
อืม
ข้าวมัน
เฮ้ย
มันเป็นหนึ่งอย่าง
เป็นน้ำบวช
พี่นงเลยบอกแม่ต้องเขาตักเองได้ ดูดิดูช้อนตัวเองดิ
เอ้า
พอจากนั่น
ใส่ท้องแตกเนี่ย
มาพี่กินข้าว
เดี๋ยวแจ้งเครื่องพวกนั่นนะ
พี่พี่พี่นกแม่แม่ว่าไงบ้างที่พี่เห็นพี่ในเอ็มวีนะแม่แม่ยิ้มไหมแม่ดูนะ
อืม แม่พ่อดูเป็นยังไง
เอ็น
อืม
ดีใจบ้างเห็น
ภูมิใจบ่
มีแต่คนมาเด้อเมื่อคืนน่ะพระเอกพระเอกแสดงดีมากสงสารร้องไห้ตามเลยดูสิบเอ็ดรอบก็ยังร้องไห้อยู่พันละมา
ได้ เพราะว่านางเอกแหม
อืม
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 นั่นแกขี้ร้ายตัวก็ที่ให้น้ำอยู่บ่
แต่สากว่า สากเดอะซีรีส์เจ้าต้องมีเสียงเป็นไง
อืม
ต้องมีน้ำตาดีเด้ห้ามหัวได้ให้
เรียนนี่ลีเลยตอน
มันสิยากกว่าเก่าได้บ่เนี่ย
เออโอเค
อืม พอ action แล้วนกอุ้ยเมื่อกี้นะน้องนะ
อืม
แจ่วขมเนี่ยนี่พี่นัท ใช่
กินไปแล้ว
ว่า
อร่อย
อร่อย แล้วเดี๋ยวใครไปแต่งเครื่องตำหุ่งก่อน
อืมให้ลงมา
เหมือนไปกินข้าวนาเนาะพี่เพชร
อืมกินกับป้า
เดี๋ยวสืบเปรมมาแหละเมื่อวานเนี่ยสองอัน
โอ้โห
เอากุ้งแห้งไปด้วยเด้อ
ซื้อเปที่ไหน
เดี๋ยวสื่อลงข้ามไปหน้าแกนะครับไม่ไหลอยู่ฝั่งทาง
สรุปหมู่บ้านไปหน้าแกกันบอก
เกือบเกือบหอด
ก็เลยไปเอาเขาอยู่เรื่อยน้ำน้ำนะ
เรียกว่าชีจะมาหอดบ้านเลย
อืมก็คือบ้านพี่นะ เรียกไปแบบแถวบ้านพี่ไหม
เบียร์เบียร์วันไปเคยกลับไปแบบตัวโมโห
จะไปหันฝาซื้อข้าวปุ่นมานำเด้อ
อืม
ได้นะ
ข้าวปุ่นร้านโปรด
นี่ก็ได้นั่นเก๋
กรุงแก
ที่กระบาลเอิญน่ะนะ
แกได้อี
บ้านคู่หยี
อ่า
ตอนบัดนี่ยากไปเลยงานชาติที่โล
คู่หยีเคยไปอยู่เพื่อนคุณหยีอยู่ติดกับ
อ๋อ
สามสิบโล
อืม
บ้านเราเคยไปอยู่นาแกแถวบ้านพี่น้องน้องนะ บ้านคู่หยี
ที่ที่หยุดออมเน็ต
อืม
ตา ตาบ้านคุณนั้นหยุดออม
อืม
พ่อมันนั่นบอก มีสาวอยู่นู่นบอก
เฮ้ยสาว
ตาลายนะ
เดี๋ยวนี้มีแต่ผู้เฒ่านะ
ไม่งามเลยครับ
ผู้เฒ่าหลาย
ไม่โดนกันมากมาก มีแถวบ้านที่มีดาราคนหนึ่งอ่ะที่ช่องเกียรติที่เขาเพิ่งเลิกกับแฟนว่าที่สวยๆเด็กๆอ่ะชื่ออะไรนะ ดาราช่องเจ็ด ชื่ออะไรนะที่ไปจำชื่อไม่ได้
ยังไม่ค่อย
พี่ก็ไม่รู้จักบอกเอ้ยทำไมเด็กคนนี้หน้าตาดีจังพี่ ชื่ออะไรเนาะ ที่เขาเพิ่งเลิกกับแฟนเขาอ่ะ
ช่องเจ็ดเพิ่งเลิกกับแฟน
คนในหมู่บ้าน
แสดงหนังเรื่องอะไร
รักกัน
พี่เดือนมันมันหก
ตัวก็ยาเสียใช่ไหม
อืมหมดแล้ว
หนูเอาอันนี้เอาอันนี้ให้หน่อย
ไปนะ
ไอ้ไปไปน้ำยมเลย ไปแล้วมา
เอาเนื้อ
เอาเอาใส่เอา ใส่
อืม บ้านรถเรื่องกัน เธออยากมากมาเลย มา หลุดมาก่อน
ไม่ใช่
ไปลองเพลงทำงานได้ไหมเนี่ย
เออใช่
เอาจานที่สามไหมคะ
มาเดี๋ยวเขาไว้กินตอนกลางวันบ้าง
กินข้าวสองจานแล้วอ่ะพี่นัทพี่นัทขอร้องได้ไหม
แสดงว่าถูกปาก
น้องขอร้องได้ไหม
ว่า
อย่าทำกับข้าวอร่อย
อืมเบิ่งเบียร์เนี่ยสงสารเบียร์เนี่ย
อืดเอาอืด
โอเคทุกคนมากินข้าวกันนะครับสวัสดีครับ
ให้